สวัสดีค่ะพบกับผิงอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผิงมาแบบหน้าสด เพราะว่าวันนี้ผิงจะมาสาธิตวิธีการใช้เจ้าฟองน้ำรูปหยดน้ำแบบนี้นะคะ ของยี่ห้อ Pro Beauty ในการลงรองพื้นให้ดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ ในวันนี้ผิงจะมาสาธิตวิธีการใช้เจ้าฟองน้ำนี้ค่ะ กับ 3 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน อันแรกก็จะเป็นครีมรองพื้น อย่างที่ 2 จะเป็นคอนซีลเลอร์ และอย่างที่ 3 ก็เป็น blush on นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผิงจะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าฟองน้ำนี้ก่อนเลยนะคะ ในกรณีที่เราจะต้องการใช้ฟองน้ำนี้ลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีม หรือว่าเนื้อเหลวนะคะ เราจะต้องทำฟองน้ำให้ชุ่มชื้นก่อน วิธีก็ง่ายมากค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครทำที่บ้านก็สามารถเปิดน้ำผ่านฟองน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็บีบอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 3-5 ครั้งนะคะ ฟองน้ำก็จะซึมซับน้ำนะคะ ได้เต็มที่ แล้วก็ให้เราบีบน้ำส่วนเกินออกค่ะ ให้ได้ฟองน้ำที่มีลักษณะหมาดๆนะคะ เดี๋ยวผิงจะเทียบไซส์ให้ดู อันนี้เป็นฟองน้ำที่ยังไม่โดนน้ำนะคะ เป็นฟองน้ำแห้ง ส่วนอันนี้เป็นฟองน้ำที่ขยายตัวขึ้นมาหลังจากโดนน้ำนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าฟองน้ำจะขยายตัวขึ้นประมาณ 2 เท่า แสดงว่าอันนี้ค่ะพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่วันนี้ผิงจะเอามาใช้คู่กับเจ้า ฟองน้ำ Pro Beauty นะคะ ก็คือรองพื้น Hello Flawless Oxygen Wow ของ Benefit สี Honey นะคะ สาเหตุที่ผิงใช้อันนี้ในวันนี้นะคะ เพราะว่า พอดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งได้มาจากเคาน์เตอร์วันก่อนไปช้อปปิ้งมา แล้วในความรู้สึกของผิงเนี่ยนะคะ รองพื้นอันนี้เป็นรองพื้นที่ผิงใช้มาแล้วรู้สึกว่าผิงชอบมากที่สุด เพราะว่า coverage มันไม่หนาเกินไป แล้วเวลาลงบนหน้าเรา โดยเฉพาะเวลาใช้คู่กับเจ้าฟองน้ำเนี่ย มันดูเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ดูเรียบเนียนสุดๆนะคะวิธีการลงก็ง่ายมาก ถึงจะบีบเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ลงบนฟองน้ำประมาณ 3 หยดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงไปบนหน้าเลยค่ะ นี่ นะคะ วิธีการลงก็ง่ายมากก็คือค่อยๆตบเบาๆไปบนหน้านะคะ จะสังเกตได้ว่าหลังจากตบไปเนี่ยนะคะ เนื้อฟองน้ำมันจะ ช่วยทำให้เนื้อครีมอะค่ะ เรียบเนียนไปบนหน้าเราเลยนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็จะง่ายกว่าการลงรองพื้นด้วยแปรงหรือว่าด้วยมือนะคะ อย่างมือบางคนบอกว่าลงแล้วมันจะเรียบเนียนนะคะ ก็เรียบเนียนแต่ว่าเราต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง เพราะว่าเราต้องตบไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อรองพื้นนะคะ มันจะเท่ากันทั่วทั้งหน้า นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆหยดผลิตภัณฑ์ทีละน้อยแล้วเราค่อยเติมไปเรื่อยๆนะคะผิงรู้สึกว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ work ที่สุดไม่สิ้นเปลืองผลิตภัณฑ์มากจนเกินไปด้วย นะคะ สำหรับเวลา การใช้ฟองน้ำเนี่ยด้านฐานตรงนี้นะคะจะเหมาะสำหรับการเกลี่ย รองพื้นบริเวณกว้างอย่างเช่นบริเวณแก้ม หรือว่าหน้าผากใต้คางอย่างนี้นะคะ สำหรับผิงเวลาผิงลงตรงไหนที่ผิงอยากจะให้ปกปิดมากเป็นพิเศษหน่อยอย่างเช่นตรงบริเวณแก้มตรงนี้ที่มีพี่ผิงมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะผิงก็จะลงซ้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าข้อสังเกตหนึ่งในการเวลาลงรองพื้นกับเจ้าฟองน้ำเนี่ยนะคะก็คือ รองพื้นมันจะมี coverage ที่ต่ำลงนิดนึงนะคะก็คือว่าง่ายๆเวลาลงรองพื้นกับเจ้าตัวเนี้ยมันจะเหมือน ว่าเราได้โชว์ผิวเราไปในตัวด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการ coverage ที่มากหน่อยก็อาจจะต้องลงซ้ำนะคะ อย่างของผิงผิงจะลงบริเวณแก้ม ซ้ำนิดนึงแล้วค่อยๆเกลี่ยให้มัน ดูเป็นธรรมชาตินะคะ พูดถึงด้านฐานไปแล้ว ด้านแหลมเนี่ยค่ะด้านยอดของเจ้าฟองน้ำเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะใช้ สำหรับเกลี่ยรองพื้นในบริเวณที่เข้าถึงยาก ในกรณีนี้ก็คือบริเวณปีกจมูกนะคะ ปีกจมูก ใต้ตา นะคะแล้วก็ บริเวณใต้ริมฝีปากตรงนี้นะคะ ทำให้การเกลี่ยรองพื้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนการ เกลี่ยรองพื้นแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าน่าจะค่อนข้างเรียบเนียน แล้วเวลาที่ใช้ก็ นิดเดียวมากรวดเร็วมากในการลงรองพื้นนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ 2 ก็จะเป็น คอนซีลเลอร์นะคะ อันที่ผิงใช้เป็นของ Benefit Erase Paste นะคะ สี Fair สีเบอร์ 1 นะคะสำหรับสาวผิวขาว วิธีการลงก็ง่ายมากค่ะ เราก็นำ ช้อนที่เขาให้มานะคะ ที่มากับคอนซีลเลอร์ค่ะ จุ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมานิดเดียว แค่ปลายช้อนก็พอนะคะ เราจะใช้ทีละนิด แล้วค่อยๆเติมผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็แตะไปบริเวณด้านยอดของเจ้าฟองน้ำเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ นิดหน่อยพอ แล้วก็แตะไปบริเวณที่เราต้องการจะ conceal ค่ะ อันนี้ผิงลงใต้ตาก่อน นะคะจะสังเกตว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราแต้มใต้ตาได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าเนื่องจากใต้ตามันเป็นบริเวณที่เล็กอะค่ะ บางทีเวลาเราใช้นิ้วมือมันอาจจะไม่ถนัดเนาะ แล้วก็กว่าจะเกลี่ยให้มัน เท่ากันเนื้อครีมมันดูสม่ำเสมอเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดนึง นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ค่อยๆแตะ นี่นะคะ ฟองน้ำเนี้ยเป็นฟองน้ำที่เนื้อแน่นนะคะแล้วยิ่งเวลาผ่านน้ำแล้วเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็น ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามันจะแบบผสมผสานความเย็นๆนิดนึงกับเนื้อฟองน้ำที่นุ่มเวลาลงเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าเราใช้ทุกวันเนี่ยมันจะไม่มีการระคายเคืองหรือว่าทำให้ผิวหน้าเราแพ้ สำหรับรอบดวงตาเนี่ยก็ใช้ได้หายห่วงนะคะ นิ่มมาก อย่างที่ผิงบอกcoverage มันอาจจะน้อยลง เพราะฉะนั้น อย่างเช่นคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องลง2รอบเพื่อให้มันปกปิด ได้ดีขึ้นนะคะอย่างนี้ ลงซ้ำ2รอบ โอเค นี้นะคะ เกลี่ยไป แต่ด้วยความที่ผิงเป็นคนที่ใต้ตาดำมากมันก็ จะ conceal ได้ประมาณเท่านี้ ถ้าอยากจะได้ลุคที่ธรรมชาตินะคะ ถ้า วันไหนจะต้องการ cover หนักๆหน่อยก็อาจจะใช้รองพื้นอีกตัวหนึ่งที่เป็น full coverage นะ รองพื้นที่ผิงใช้วันนี้เป็น รองพื้นที่ค่อนข้างบาง ฉะนั้น coverage มันจะไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่เน้นผิวธรรมชาติ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ 2 ขั้นตอน แล้วเราก็ลงแป้งฝุ่นธรรมดา แป้งฝุ่นที่ผิงใช้จะเป็นIllamasqua Loose Powder นะคะ สี LP 010นะคะ พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ ลงแป้งฝุ่น ปกติ เพื่อทำการเซตให้ทุกอย่างเข้าที่ไม่ให้ทุกอย่างเยิ้มระหว่างวันนะคะ โอเค อย่างนี้ค่ะ พอลงแป้งฝุ่นเสร็จ ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่ผิงจะใช้คู่กับเจ้าฟองน้ำก็คือ blush on นะคะ อันนี้ก็ของ Benefit อีกเหมือนกัน เป็นสี Bella Bamba นะคะ เวลาซื้อ blush on ของ Benefit นะคะเขาจะมีแถมแปรงให้ด้วย เดี๋ยวผิงจะหยิบให้ดู เป็นแปรงลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ผิงรู้สึกว่ามันจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ ไม่รู้สิ ก็เลยยังไม่ได้ใช้เลยยังอยู่ในห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะ เวลาผิงลง เวลาผิงลง blush on ผิงก็จะใช้เจ้าฟองน้ำเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันจับถนัดมือดีแล้วมันก็ทำให้การ blend เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ เวลาใช้กับผลิตภัณฑ์แห้งๆอย่างนี้นะคะ เราต้องใช้ฟองน้ำแห้งที่ยังไม่จุ่มน้ำเนาะ ผลิตภัณฑ์เราจะได้ไม่เสีย ก็ง่ายๆค่ะ ก็จิ้มเข้าไป พอประมาณนะคะ อาจจะลอง test บนมือก่อนว่าสีที่ออกเป็นประมาณไหน นะคะ แล้วก็ ยิ้ม แล้วก็ป้ายเลยค่ะ สาเหตุที่ผิงชอบเจ้า ฟองน้ำ Pro Beauty เนี่ย เพราะว่า เวลาลงอ่ะมัน ค่อนข้างถนัดมือ นะคะ แล้วก็มันก็เกลี่ย ได้ดี นะคะ แล้วก็เหมาะกับรูปหน้าเราด้วย ถ้าตรงไหนรู้สึกว่าเยอะไปเราก็ใช้ด้านที่เราไม่ได้แต้มผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยนะคะ อย่างตะกี้ผิงลงแก้มฝั่งนี้เยอะไปหน่อย ผิงก็จะใช้ขอบตรงนี้ค่ะ ที่ไม่ได้ลงผลิตภัณฑ์ไว้เกลี่ยออกนะคะ ก็จะได้แก้มอมชมพูแบบ เบาๆเสร็จนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะดูจนจะจบวิดีโออยู่แล้ว ฟองน้ำอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนคะคุณผิง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าฟองน้ำยี่ห้อ Pro Beauty อันเนี้ยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิงและทีมงานนำเข้ามาเองจากต่างประเทศนะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามา ที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวผิงจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ท้ายวิดีโอนะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้แล้ว และสงสัยว่าของเราต่างจากเจ้าอื่นๆยังไงผิงก็ต้องขอบอกว่า ผิงโชคดีมากที่ได้ไปเจอต้นตอโรงงานผลิตเจ้าฟองน้ำแบบนี้โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นผิงก็สามารถกำหนดสเปคกำหนดคุณภาพของฟองน้ำที่ผิงจะนำเข้ามาได้ โดยสเปคที่ผิงกำหนดก็คือผิงใช้เนื้อฟองน้ำที่แน่นแล้วก็เนื้อดีที่สุดนะคะ ถ้าใครได้ไปลองสังเกตดูว่าเนื้อฟองน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างเนียนเรียบละเอียดนะคะ ไม่เห็นเป็นรูพรุนเยอะๆๆๆเหมือนเจ้าอื่นนะคะ ข้อดีของการที่ใช้ฟองน้ำเนื้อแน่นอย่างของ Pro Beauty เนี้ยมันดีตรงที่ว่า เวลาเราลงผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตภัณฑ์อ่ะมันจะไม่ถูกกินเข้าไปในฟองน้ำถ้าเป็นฟองน้ำเนื้อหยาบเนี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์มันจะลงไปในฟองน้ำมากกว่าลงไปบนหน้าเรา มันจะเป็นการสิ้นเปลืองมากๆและอย่างที่ผิงบอกว่าผิงได้ติดต่อกับโรงงานโดยตรง ผิงก็กำหนดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะต้องไม่มีลาเท็กซ์จะต้องใช้แล้วไม่ระคายเคืองผิวหน้า จะต้องสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของฟองน้ำ Pro Beauty นะคะ ใช้ได้ทุกวันไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากติดต่อจากโรงงานโดยตรง ต้นทุนในการผลิตและนำเข้ามาในไทยเนี่ย ก็จะค่อนข้างย่อมเยา ฟองน้ำอันนี้ราคาขายอยู่ที่อันละ 420 บาทเท่านั้นเองสำหรับ สินค้าที่ใช้ได้จริงและใช้ได้ดีขนาดนี้ผิงว่าราคานี้มันก็โอเคนะสมเหตุสมผลสำหรับใครที่ อาจจะสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้ 3 ช่องทางนี้เลยค่ะ Facebook Line กับโทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ แล้วก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Pro Beauty ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย